เรามาโดยสันติ มนุษย์โลก ท่านกำลังอยู่ในคอนเสิร์ต ชื่อยาวมากเลยอะไรสักอย่างของ Stamp นี่นะ ขอให้ท่านชูมือขึ้นมาต้อนรับ Stamp ซ้ายชูมือขวาชูมือข้างบนชูมือข้างหลังชูมือข้างหน้าชูมือทุกคนชูมือชูมือขึ้นอ่ะชูมือขึ้นชูมือหน่อยโซนบัตรพันสองชูมือหน่อยโซนบัตรแปดร้อยชูมือหน่อยโซนบัตรห้าร้อยแล้วก็ชูมือหน่อยพวกดูบัตรฟรีชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาชูมือขึ้นทางซ้ายขวาพันสองแปดร้อยห้าร้อยบัตรฟรีชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาชูมือขึ้นทางซ้ายขวาพันสองแปดร้อยห้าร้อยบัตรฟรีหนุ่มหน้าตีสะพายกีตาร์อนาคตไม่รู้เป็นเรื่องปีหน้าอดีตเรียนจบจากคณะธรรมะปัจจุบันมีแฟนแล้วและเขาขาหักถ้าคุณพอจะเจอเขาช่วยกันเรียก Stamp เอาหรือยังเอาหรือยังช่วยกันเรียก Stamp ผมนับหนึ่งถึงสี่คุณเรียกชื่อ Stamp เอาละนะเอาละนะหนึ่งสองสาม Stamp พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เอาหรือยังเอาหรือยัง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเมื่อไรมันจะมาช่วยกันเรียกทุกคนนะ Stamp มาได้แล้วมาได้แล้วเร็ว รีบออกมารีบออกมา ฮะ มาไม่ได้ขาหัก โอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชม เนื่องด้วยเทคโนโลยี Sci-Fi อันล้ำหน้าในปัจจุบัน ด็อกเตอร์ Stamp ได้ทำการเปลี่ยนถ่าย ดี เอ็น เอ ของเขา ฉีดลงไปในท้องของพนักงาน Love Is คนหนึ่ง เพื่อให้กำเนิดร่างโคลนนิ่งของเขาขึ้นมา และเล่นแทนในคอนเสิร์ตครั้งนี้ แต่ทว่า การโคลนนิ่งครั้งนี้นั้นจะสมบูรณ์ไม่ได้ หากไม่มีคลื่นเสียงอันมหาศาลจากท่านผู้ชม ขอความกรุณาท่านผู้ชมทุกท่าน ร่วมกันนับถอยหลังด้วยเสียงอันดัง เพื่อทำคลอดให้กับร่างโคลนของ Stamp เขาคือชายผู้มีชื่อว่า สโตน อภิรัตน์ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง